สามช้อนไปเลยครับ ช้อนนี่ออกเบาๆเลยนะดึงดึงดึง อืม โอ้ย ดำมากเลย นะครับ ห้าเฮงวันนี้ เดี๋ยวมาสดก๋วยจั๊บฮ้อนๆให้เบิ่งครับวันนี้ เส้นแบบใดนะครับเนี่ย
นี่เส้น เล็กเส้นหมี่ เส้นมาม่าก๋วยจั๊บเส้นก๋วยจั๊บอะไรกันนี่ครับ เหลือก๋วยจั๊บกับก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ อันนี้เอาเส้น
เอามาม่ากับเส้นเล็กผสมกันได้ปะเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
จัดเลยครับ
เอาหมูความ เอาหมดเลย
โอ้โห ว้าวมากครับผม สุดยอด นะครับ ดูหมูกรอบซะก่อน เห็ดสุก อืมดึกดำครับผม ปาด อืมเลือด แล้วก็มีหมูยอ ไข่นี่ลูกครึ่ง
เรียนว่าหอมมันได้
อ่า ดีจังหวะนี้ครับได้พริกป่นหอมๆใหม่ๆมาให้เลย ต้องลองครับต้องลอง โอ้โห สีไหมน่ากลัวมาก
ไม่เสื่อมแล้วท่านนะครับ
เดี๋ยวปรุงคือก๋วยเตี๋ยวเลยครับผม เปรี้ยวหวาน ความหอม มาชมครับ โอ้โหว้าวที่สุดในโลกแบบนี้ครับหมูกรอบ สุดยอดมาก ผมจะลุยกันมานานแล้วไข่เหลืองตีสอด ทีเนี้ยเราเปลี่ยนมาให้ใหม่ๆเลยครับ สามซ้อนไปเลยครับ ซ้อนนี่ออกเบาๆเลยนะ รับรองว่าซิ่งนี่ครับผม มาครับ ผมจะลุยกันนานแล้ว โอ้โหชมเครื่องครับผม จะสดที่ไหน สู้ได้บ่ครับทางอื่นในรุ่นนี้ อืม เดี๋ยวขอครบๆเลยคำแรก อุ้ย อืม เสร็จก่อนครับ โอ้โห ได้หมูกรอบด้วย ดึงดึงดึง อืม อืมแซ่บมาก น้ำตาไหล โอ้โห ที่สุดแล้วครับผมในเขตนี้ครับ วันที่หนึ่งแล้วก๋วยจั๊บนี่ โอ้โหแซ่บมากเลยครับผม อื้อหือ พริกหอมไหม หมูกรอบหนังนั้นกรอบแบบ กรอบมากครับถึงเนื้อพอดีเลย ครับ พอดีมาก บาส สิบเต็มสิบก็เต็มครับผมร้อยก็เต็มครับรุ่นนี้ เครื่องสะใจจริง นะครับ หมูยอหมูกรอบ อื้อหือ ลื่นมาก น้ำซุปนี่จะลื่นดีมากเลยครับผม เพอร์เฟกต์เลย หมูยอหมูกรอบไข่ต้ม อืม ไข่พะโล้ ถ้ากินได้เครื่องนี่ก็สะใจแล้วครับ อื้อหือ เดี๋ยวเห็นคำเบาๆครับ ครับ หมูกรอบ กรอบอีก เหลือง ไข่ขาว ยอ เลือด ลุยเลย อื้อหือ เพอร์เฟกต์เลยครับผม จับมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาล สุด สุดตรงมาลองครับ อื้อหือ ที่เด็ดก็เหมือนสั่งมาม่าสองห่อนะครับผม แต่ผมเปลี่ยนเป็นเส้นเล็กนะครับ แซ่บมากเลย ลองเบิ่งครับ โอ้ อมตะรุ่นนี้เพราะเบิดเร็วขายดีมาถามหยังคือเบิดเลยครับผม เขาเบิดไวกว่าหมูขาหมูนะครับผมที่เด็ด ข้าวมันไก่นี่แฮ่งละมุน พิมพ์นะครับผม หาเฮง วังสามหมอ ไปมาบ่ถึกอะ ฮอดสีแดงใหญ่มาทางสามไส้ครับ เจอเลยซ้ายมือ มาประมาณสองร้อยเมตร จากแยก แล้วคุณจะว้าว ผูกให้เป็นทั้งคอกันสุดยอดมาก มันคำบรรยายเลย มันข้นดีครับผมแบบ ซุปก๋วยจั๊บแล้วแบบโอ้โหแซ่บอีหลี ข้นฟัน สุดยอดมากมายมหาศาลร้อยเต็มร้อยแล้วผมแบบบ้ามากมาก